สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องน้ำมันพรายสาวสวยสองพี่น้องนะครับเพื่อนๆ ฝาดำเทียนเหลืองนะครับเพื่อนๆ น้ำมันพรายสาวสวยสองพี่น้องแม่รดากะแม่ทองสานะครับ เป็นที่หมายปองของคนหนุ่มๆมากมายนะครับเพื่อนๆ พรายท้องกลมตายโหงนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าไปเก็บของในป่าแล้วโดนคนทำร้ายนะครับ น่าสงสารพวกนางมากเลยนะครับ ปู่อ้วนหมอเวียงเลยเอามาทำพิธีนะครับเพื่อนๆนะครับ เป็นพรายแรงๆนะครับ เพราะว่าทั้งตายโหงและก็ตายท้องกลมนะครับ เพื่อนๆพี่น้องกันนะครับ อยู่ในหลุมเดียวกันนะครับ แม่รดากะแม่ทองสานะ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ น้ำมันพรายแม่รดากะแม่ทองสา ถ้าดวงจิตเขาโดนทำร้ายก่อนตายอะเวลาเราพกพาเขาเนี่ย เราเป็นนายเขาเนี่ย เขาจะปกป้องเรานะ เขาจะคอยดูแลไม่ให้ใครมาทำร้ายเลยนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเรากับเขาต้องมีบุญสัมพันธ์กันด้วยนะ คำว่าบุญสัมพันธ์ของเราของผมเนี่ย ผมหมายถึงการทำบุญให้พรายตลอดเวลานะครับ ให้เขาได้รับในสิ่งที่เราหยิบยื่นเรามอบให้เขานะครับ เมื่อเขามีกำลังแล้วเขาก็จะคอยดูแลเรานะครับ อย่าใช้งานเขาอย่างเดียวนะครับ การใช้งานอย่างเดียวแล้วไม่มีกุศลผลบุญให้เขาเนี่ย พลังงานเขาก็จะหมดลงไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนเหมือนเหมือนสว่านที่เขาใช้แบตหรือว่าอะไรทำนองเนี้ยครับ เราเราไม่ชาร์จเลยเราใช้อย่างเดียว มันก็พลังงานเขาก็หมดไปเรื่อยๆนะครับ เราต้องเราต้องเป็นฝ่ายหยิบยื่นให้เขานะครับ แล้วเขามีพลังงานแล้วเขาก็จะช่วยเหลือเรานะครับ เพื่อนๆ เพราะว่าการตายลักษณะเนี้ยเป็นการตายเข้าตามตำราของการทำน้ำมันพรายนะครับ ดวงจิตของเขายังไปไหนไม่ได้นะครับ เขาทุกข์ทรมานนะครับ ก็ต้องให้เขา